บัตรสวัสดิการแห่งรัฐแบบใหม่สามารถถอนเงินสดออกมาได้หรือไม่ คนเก่าคนใหม่ต้องรู้ก่อนใช้สิทธิ์ สวัสดีครับเพื่อนๆสมาชิกช่อง Cyber Channel และแฟนเพจทุกท่าน รวมไปถึงพ่อแม่พี่น้อง ลุงป้าน้าอาทุกท่านนะครับที่เข้ามาชมใหม่ ก่อนอื่นนะครับอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ เพื่อชมคลิปใหม่ๆ ที่มีสาระประโยชน์มากมายจากช่อง Cyber Channel ของเรานะครับ สำหรับในวันนี้นะครับเราจะมาคลายข้อสงสัยนะครับว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐแบบใหม่ ที่จะเริ่มใช้สิทธิ์ในวันที่ หนึ่ง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้นะครับ มันสามารถถอนเงินสดออกมาได้หรือไม่ แล้วทำไมรัฐบาลถึงให้เราผูกพร้อมเพย์ เรามาฟังคำตอบจากคลิปนี้ไปพร้อมๆกันเลยนะครับ บัตรสวัสดิการแห่งรัฐแบบใหม่ โดยใช้บัตรประจำตัวประชาชน แทนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐแบบเก่านะครับสำหรับสิทธิ์ที่เราจะได้รับนั้นมีดังนี้นะครับ หนึ่ง วงเงินซื้อสินค้าอุปโภคและบริโภคที่จำเป็น เช่นร้านธงฟ้าราคาประหยัดพัฒนาเศรษฐกิจท้องถิ่น จำนวน สามร้อย บาทต่อคนต่อเดือนนะครับ สอง วงเงินส่วนลดค่าซื้อก๊าซหุงต้มจากร้านค้าตามที่กระทรวงพลังงานกำหนด จำนวน แปดสิบ บาทต่อคนต่อ สาม เดือน สาม วงเงินค่าโดยสารเดินทางผ่านระบบขนส่งสาธารณะจำนวน เจ็ดร้อยห้าสิบ บาทต่อคนต่อเดือน โดยสามารถใช้โดยสารได้กับระบบขนส่ง แปด ประเภท เช่น รถไฟฟ้า บี ที เอส เอ็ม อาร์ ที สี่ มาตรการช่วยเหลือค่าไฟฟ้าจำนวน สามร้อยสิบห้า บาทต่อครัวเรือนต่อเดือน กรณีที่ใช้ไฟฟ้าเกินวงเงินที่กำหนด ผู้มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐจะต้องจ่ายเองทั้งหมดนะครับ ห้า มาตรการช่วยเหลือค่าน้ำประปาจำนวน หนึ่งร้อย บาทต่อครัวเรือนต่อเดือน แต่ไม่เกิน สามร้อยสิบห้า บาท กรณีผู้มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐใช้เกินนะครับ ต้องชำระเองทั้งหมด สิทธิกล่าวมาข้างต้นรวมเป็นเงิน หนึ่งพันห้าร้อยสี่สิบห้า บาท ผู้ที่ได้รับสิทธิ์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐแบบใหม่ที่จะเริ่มใช้สิทธิ์วันที่ หนึ่ง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้นะครับ ไม่สามารถถอนออกมาเป็นเงินสดได้นะครับ ใช้สิทธิ์ผ่านบัตรประจำตัวประชาชนเท่านั้นนะครับ ไม่เหมือนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐแบบเก่านะครับ และเราต้องผูกพร้อมเพย์ด้วยหมายเลขประจำตัวประชาชนนะครับ เพื่อที่จะเอาไว้รับเงินเยียวยาจากภาครัฐต่อไปนะครับ เมื่อมีโครงการช่วยเหลือต่างๆ เช่นรัฐบาลอาจจะโอนเงินเป็นเงินสดผ่านช่องทางพร้อมเพย์นะครับสำหรับผู้ที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับ สำหรับผู้ที่ยังไม่ได้ยืนยันตัวตนทางอิเล็กทรอนิกส์ อี เค วาย ซี นะครับ ตารางการยืนยันตัวตนและวันที่เริ่มใช้สิทธิ์มีดังนี้นะครับ ยืนยันตัวตนวันที่ หนึ่ง มีนาคมถึง ยี่สิบหก มีนาคม วันที่เริ่มใช้สิทธิ์ หนึ่ง เมษายน สองพันห้า ห้าร้อยหกสิบหก ยืนยันตัวตนวันที่ ยี่สิบเจ็ด มีนาคมถึง ยี่สิบหก เมษายน วันที่เริ่มใช้สิทธิ์ หนึ่ง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ ยืนยันตัวตนวันที่ ยี่สิบเจ็ด เมษายน ถึง ยี่สิบหก พฤษภาคม วันที่เริ่มใช้สิทธิ์ หนึ่ง มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ยืนยันตัวตนวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคม ถึง ยี่สิบหก มิถุนายน วันที่เริ่มใช้สิทธิ์ หนึ่ง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ สำหรับข้อสงสัยบัตรสวัสดิการแห่งรัฐและถอนออกมาเป็นเงินสดก็มีเพียงเท่านี้นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอจบเพียงเท่านี้ ก่อนอื่นนะครับอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ เพื่อชมคลิปใหม่ๆที่มีสาระประโยชน์มากมายจากช่อง Cyber Channel ของเราด้วยนะครับ สวัสดีครับ